สวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Mister Burning นะครับผม
สวัสดีค่ะกรนะคะนามแฝงกรนาอิวค่ะ
ฮึบ อืม <coughs> ผมว่าเป็นด่านที่ไม่น่ารำคาญมาก โอเค จะได้อยู่ วันนี้เรายิงยาวมาก สุดยอดมาก เพราะนานๆทีน้องผมจะว่างนะครับ ไม่รู้จะได้มาเมื่อไหร่เนาะ อืม ยัง อ้าว ฉันจะกินให้หมดเลย ยำ อ้าว <laughs> อยู่ๆก็มีเส้นชัยโผล่มา นั่นเองนะ ว้าว มันก็ให้ปลอบใจเราอย่างเงี้ยไม่รู้ <laughs> แบบ อืม นายได้บ่อยเกินไปแล้วล่ะ ฉันให้นายแล้วกัน
<laughs>
ใกล้จะมาสุดทางแล้วนะครับ ของเกมนี้ เราว่ายิงยาวกันมา หลายรอบมากนะครับ ดูเหมือนด่านนี้เราจะต้องเล่น roller coaster นะครับ เล่นไปเรื่อยๆ เก็บวงแหวนได้นะครับ ตามพังพลา อืม เก็บ นี่ได้หัวน้อง Tails ด้วยนะครับ หัวนอน โอเค แต่นี่สนุกฮะ ใช้ได้เลย <laughs> ชอบชอบ เหมือนได้เล่น roller coaster
จริงเหมือนแบบเล่นสวนสนุก หมุนหมุนแบบ
ดี โอ้ รูลม เกือบไปละ โอ้ พระเจ้า พระเจ้ากล้วยมันจอดมาก โอ้โห โอเค เฟนซี่ น้องทะลุกล่องได้นะครับ เราต้องจัดการ อู้หู เดี๋ยวเริ่มทำ เดี๋ยวเกินไปลงไม่ได้ โอเค ด่านนี้สนุก ผมไม่ต้องการด่านบ้าๆแบบนั้นแล้วนะ ผมชอบด่านอย่างนี้มากกว่า มัน มันดิ <laughs> ไอ้ด่านแบบนั้นแบบ เหนื่อยใจ โอ้พลาดเหรียญวงแหวนแดงนะครับ
โอ้อันนี้คือ
โอ้ What the hell มันคืออะไรวะเนี่ย <laughs>
<laughs>
คือต้องทำลาย
แบบ เข้าไปได้หรือเปล่า
เข้าไปได้ แต่ต้อง โอ้ย แต่มันจะ แต่มันมีกำบังต้องระวังนิดนึง
โอ้
โอ้ย
โอ้
ไอ้ยันล้อเด้ <laughs> เฮ้ย โอเค เอ้ย อย่า เอางี้ดิ ระเบิดนานมากเลยให้ตายสิ ว้าว ได้เอแล้วนะครับ โอ้ เฮ้ย สุดยอด ได้หัว
นายรู้ไหมว่าฉันไม่ชอบสิ่งที่นายทำกับเพื่อนของฉันเลยน่ะ มันเละเทะมาก แล้วฉันก็จะทำให้นายเละบ้าง อ่าฮะ ใช่แล้ว ฉันกำลังยืดเส้นยืดสายอยู่ นายมีปัญหาอะไรไหมล่ะ ฉันอยากจะสนุกกับการแยกชิ้นส่วนของนายให้เต็มที่โดยไม่ปวดกล้ามเนื้อนิดหน่อยอะนะ โอเค ตอนนี้ฉันก็พร้อมแล้ว แน่นอนว่าถ้านายอยากหนี นายก็หนีไปได้โดยไม่ต้องเกรงใจหรอกนะ ไม่ต้องอายด้วย อืม แต่ก็คงอายนิดๆนะนะ พวกนายไม่ค่อยพูดกันสินะ เออ แฟร์ๆดี และอย่าหาว่าฉันไม่เตือนละ
ได้เลย เดี๋ยวเลือกโคสเตอร์แสนสนุกนะครับ โอ้ยานรอบนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ กดแรกนะครับทำลายไฟนอลสปอตไลท์ อ่าสปอตไลท์ ว้าวว้าว อืม อืม เอ๊ะ ไปไหนแล้ววะ พายุเข้าอะลิตบิด <laughs> โอ้ย ก่อน พี่ว่าพี่ได้ยินเสียงพายุเข้า <laughs> ฮึบ อืม ทนไป Come on man เล่นให้ยิงไม่ได้อีกเลย คอยดูเด้ ไม่นะอืมอืมอืม จะหาว่าไม่เตือนล่ะ เอาให้ยิงไม่ได้ไปข้างหนึ่งเลยไอ้หนุ่ม ฮะ
ฉากแถวๆนี้จะง่ายกว่าแบบง่ายกว่าก่อนหน้านี้หรือเปล่า
อ่าใช่ใช่ เอาละล็อกเก็ตไปเลยฮะ จังหวะนี้ เอ้ย เรียบร้อย บอสไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ถ้าให้พูดกันตรง
อืม น่าจะแบบดีแล้วเพราะว่ามันจะมีช่วงที่เหนื่อยแล้ว <laughs> ยากแล้ว
ๆ ใช่ใช่ โอ้ยเอด้วยอ่ะ ดีจัง อุ่นใจอ่ะพอช่วงนี้เห็นเอบ่อยๆแล้วอุ่นใจมาก
อืม
เย่
วู้นั่นก็เกือบยากเหมือนกันนะเนี่ย
โซนิกนายทำได้แล้ว
ฉันคงทำไม่ได้โดยไม่มีนายนะคู่หู
ขอบใจนะเฮ้ยฉันว่าเราสมควรได้รับรางวัลอะไรสักอย่าง
จริงด้วยงั้นเราไปสวนสนุกกันเถอะหรือที่ไหนสักที่หนึ่งอะนะ
<laughs> ใช่เลยแต่ว่าเอาอันที่อันที่มันไม่ชั่วร้ายเท่านี้นะ
<laughs>
<laughs>
แล้วพวกเอเลี่ยนเป็นอิสระแล้วใช่ไหม
เหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะถ้าพลังงานหมดเมื่อไหร่แล้วก็จะหายไปเองฉันหวังว่าแยกเกอร์คงปลอดภัยดี
ฉันคิดว่าเขาไม่เป็นไรนะเพื่อนนายไม่คิดเหรอว่าอาวุธของนายที่ใช้ยิงมันยังได้ผลอยู่นะ
ก็ถ้าไม่มีพลังงานไหลเข้าไปนะฉันคิดว่าเราไปได้สวยแล้วล่ะ
นั่นแหละที่ฉันอยากได้ยิน
Speak with your heart, yeah.